อืมมานี่ เอ้เท่าไหร่เนาะครับมันจังไดเนาะครับนี่นี่ จังไดเนาะนี่เนาะเขาเอิ้นมาหยังนี่
เครื่องมันน่ะเนาะ
เครื่องโซลาร์มันเนาะเครื่อง ตัวนี้ปิดเปิด
อืม คัดเอามันเลย
อ่ารวมหมดเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย ฮะ
สองหมื่นพุ่นเด้อ
สองหมื่นเนาะ อันนี้ความจุไอ้ความไม่นี่หลายปานใดนี่ความไอ้เม็ดความลึกมัน จอบาดาลนี่
สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรเป็นว่าราคาเท่าไหร่ครับผมค่าราคานี่
มาเพิ่น
ราคาจอห้าพันบาทพี่น้องให้บ่ถึกๆพี่น้อง
สี่
ไอ้สามหมื่นนี่เท่าไหร่จักบาทจัก หมื่น ราคาสามหมื่นนี่ไหม
สองหมื่นรวมกันเดี๋ยว
โอ้รวมหมดสองหมื่น
ร่วมเบิดสองหมื่นทั้งแผงทั้งหยัง
นี่รวมกันนี่มา
ใส่มันไหลจอกๆคือบ่ไหล
เขามาเขานี่
มันเป็นตาเอาอยู่บ่คือบ่มีน้ำมีไหนพ่อเม็ด
นี่มาเขาช่องนี่
โอ้จังซั่นติเลย มันยาซีนี่บ่ฮู้เรื่องเลย <laughs> มันยาซีบ่เคยเฮ็ดพอถือเลยบ่ฮู้เรื่องมันยาซีนี่เปิดบ่นี่
บ่เรื่องแล้วเนาะบ่ได้มาเฮ็ดเขา
มันไหลแห้งหมดแล้วนี่ มันคือบ่อันนี้หรือบ่ทันมา
ลงไป
เบิ่งก่อนพี่น้องมันสิผ่านบ่นี่คันบ่ผ่านอย่าไปเอาเด้อ <laughs> คันบ่ผ่านอย่าไปเอาเด้อบ่ธรรมดานี่โซลาร์เซลล์นี่ครับผม พลังแสงอาทิตย์มันสองแผงครับท่านสองแผง เหมือนนี่เพิ่นว่า สองหมื่น เพิ่นว่าพอซื้ออยู่ได้ครับผมนี่เพิ่นมาติดตั้งให้เลยครับท่าน ครับผม เจาะ ห้าพัน เพิ่นว่า มาติดตั้งนี่ก็จะประมาณ หมื่นห้าพัน โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
จะได้ผมจ้องว่ากันคนอันนี้เว้ย คนรอบอันนั้น
ตัวนี้เพิ่นปลูกข้าวโพด
ของมันคือเหลือ
หยังดอกนี่ข้าวโพดหยังดอกบ่ฮู้ข้าวโพดเทียนบ่จักน้อยๆปานนี้
อืม
สิแม่นอยู่คือ
โอ้เทียนหน่อย
คนเหนียวคนเหนียว
อืม ก็จะเป็นสวนกล้วยของเพิ่นล่ะนี่ครับผมนี่ไปต่อไว้เต็มนี่ครับผมนี่
กำลังสิเฮ็ด
มันกำลังสิเริ่มกำลังสิเริ่มต้น ก็ว่าอยู่นี่มันเฮ็ดหยังบ่ได้มันโน่นแต่กี้เพิ่นปลูกมันอยู่ มันมันหลายมันเงียบๆก็เลยบ่ผ่าน ก็เลยสิปลูกต้นกล้วยเบิ่งมันกล้วยหยังวะนี่ก็ดีบ่ฮู้คือกันฮะ กล้วยน้ำว้าเพิ่นว่า มีน้ำฮ้อนมันก็มีว้าพร้อม กล้วยหอม สงสัยบ่ทันมีเพิ่นว่า คันกล้วยหอมมันสิหอมโพด แมงมันสิมาตอมมันสิยากสิเป็นเพลี้ยจับเพลี้ยจับอันนี้เนาะ คันกล้วยกล้วยไข่แค่นี้ก็ฟังแต่ชื่อไปจ้ะเออป่วงสุดๆมนุษย์ปากปลาแดกครับผม <laughs> ก็ฮู้อยู่ตัวว่าป่วงสุดๆนี่ โอ้หมู่เจ้าเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดหมดทุกสิ่งอย่างนะครับผมแม่นหมดนี่ครับผุนป่ายางก็แม่นของเพิ่นแม่นหมด ทุกสิ่งอย่าง เศรษฐีแห่งบ้านทุ่งขนวนนะครับผม นั่นสิอึดมาใส่เพิ่นล่ะสิขอรถเพิ่นจะคั่นนะครับผม สี่ห้าคันรถอยู่เฮือนเพิ่นก็ดี จิบๆพอได้เพิ่นว่านี่นั่นสงสัยออกแปดเด้องวดนี่ ตดแปดแปดจะมันมือเบิดเว้น
บ่ต่อก็สาธุ
บ่เป็นหยังก็ยังว่าป่วงสุดๆมนุษย์ปากประแดกโอ้ยหมู่บ่เจ้านี่ วิดีโอมีไผเห็นดอกบ่ออกอากาศก็ได้ฮู้ <laughs> ข่อยบ่ออกอากาศข่อยลบทิ่มก็ได้วิดีโอโอ้ยเจ้านี่ มันใหญ่สีเพิ่นสิร้องเพลงได้บัดนี้แม่นสีประมาณก็มีก็ได้ จักร้องเป็นหรือบ่ ใช้โทรศัพท์สิเป็นบ่สิไลฟ์สดให้บ่เป็นสิเอาตัวนี้ใส่
อืม
หาว่าเขาเอาตัวนี้เองกันซั่นจัดไปพี่น้อง อาจังนี้รถไถเพิ่นพุ่นก็แม่นมอไซค์ก็แม่นรถไถก็แม่นนี่
เอามา
สิขี่คันนี้แหละเมื่อศรีสะเกษ สิแก้ใหม่ไปเลยเอาพ่วงมีพ่วงยาวๆบ่พ่วง
บ่มีแล้ว
แต่มีพ่วงจะเอาไปใส่พ่วงกันเลยคือว่าอันนี้มันเจ็ดเมตร อีหยังเจ็ดเมตร สังกะสีเจ็ดเมตรเด้สังกะสีข่อยนี่ซ้ำไทยอย่างดีนะครับผม
โอ้จะซื้อมาขาย
โอ้ยซื้อน้ำไผก็ซื้อน้ำร้านใหญ่ๆเขาดิเนาะ อยู่นั่นคุณนี่
จะซื้อจักหมื่น